แค่ลูกนี้ก็พอแล้วเนี่ย
อ๋ออ๋อ
เนี่ยนะสองลูกนี้ เช่นเคยค่ะ นึกอะไรไม่ออกก็ส้มตำสิคะ กลับไปบ้านทีไรนี่แม่ไม่ต้องหาเมนูอะไรให้ยุ่งยากหรอกค่ะ แค่มีมะละกอแค่นั้นพอค่ะ เราสามารถทานส้มตำได้สามเวลาเลยค่ะ เช้ากลางวันเย็นค่ะ <laughs> เราก็เลาะเก็บมะละกอเสร็จแล้วเราก็มาดูค่ะ แม่ปลูกมะเขือเครือไว้เยอะมากๆเลยค่ะ มะเขือเครือถ้าสังเกตดีๆนะคะ โอ้โห มีรอบบ้านเลยค่ะ แม่บอกว่าพ่อลักห่างทิ้งไปเยอะเลยค่ะ พ่อบอกว่าขึ้นเยอะจัด แต่ก็ขึ้นเยอะจริงๆค่ะ อย่างว่าแหละค่ะ มะเขือเครือเขาปลูกง่ายเนาะ ถ้าเม็ดเขาแก่อย่างเงี้ย เม็ดเขาร่วงอะ เดี๋ยวเขาก็งอกขึ้นมาเองค่ะ มะละกอแม่ก็ปลูกไว้หลายต้นเลยค่ะ ดูสิคะ เยอะมากเลยค่ะ พริกก็ปลูกไว้หลายต้นค่ะ พริกก็งามๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เด็ดพริกไปใส่ตำส้มด้วยค่ะ พ่อใหญ่ตำส้มมาเพื่อนจะใส่ทั้งพริกสดพริกแห้งเลยค่ะ อยู่บ้านก็ดีอย่างนี้แหละค่ะ แนวกินไม่อึดไม่อยากค่ะ ปลูกของไว้ทานเอง อยากทานอะไรก็ปลูกไปทานค่ะ นี่ค่ะ งามๆเลยค่ะ พริกกับมะเขือเครือค่ะพ่อใหญ่เราก็มาเลาะเก็บถั่วฝักยาวค่ะ
ไปแล้วอย่างแน่น คืนเดียวแม่ก็เบ้อเร่อแหละ
พอได้เล็มอยู่
อันนั้นฟองบ้าง
และนี่ก็เป็นต้นมะละกออีกต้นหนึ่งค่ะ น่าจะประมาณเกือบสิบต้นค่ะ ที่แม่ปลูกไว้ที่บ้านค่ะ จะเตรียมทำเลยค่ะ
ตัวหัวมะเขือเทศเราอ่ะเดี๋ยวเสีย ปลาร้า
แล้วจะกินเลยเหรอตำอ่ะ ย่างหมูไว้ทำน้ำตกค่ะ โป๊ะนอนพ่อก็นอนโทรทัศน์ ใส่มะกอกไปด้วยค่ะ นัวๆเลยค่ะ ส้มตำใส่มะกอก ใส่มะเขือเปราะไปสักหน่อยค่ะ เชฟอานนท์ตำส้มไม่ต้องห่วงค่ะ ต้องมีมะเขือเปราะมีถั่วฝักยาวค่ะ ถ้าใส่แต่ตอนมะละกออย่างเดียวเราไม่ยอมค่ะ เราบอกว่ามันบ่แซ่บ บีบมะนาวใส่ไปจักหน่อยจ้า เจาะน้ำปลาจักนิดนึง หลังจากนั้นก็โซเละโซเละญัวๆไปจ้าอะเนาะเนาะเนาะอะเนาะเนาะเนาะใส่เส้นมะละกอลงไปโลดจ้า
จาน
ลวดลาดแล้วโลด คว่ำใส่ถาดเลยจ้า เรียบร้อยแล้วค่ะ ส้มตำฝีมือเชฟอานนท์ค่ะ เป็นจะแซ่บบ่จ้า ทำถาดใหญ่ๆเลยค่ะ แล้วเราก็มีปลานิลย่างด้วยค่ะ ปลานิลกับปลาหมอย่างค่ะ ฝีมือพ่อใหญ่ไปหามาจ้ะ กับข้าวของเราวันนี้ก็จะมีหลายอย่างมากๆเลยค่ะ สมาชิกเราเยอะค่ะ มีส้มตำ มีหัวหมู มี น้ำตก ปลาย่าง ผักกาดดอง แอมกับผักค่ะ แค่นี้ก็แซ่บหลายแล้วจ้า อยู่บ้านทานอะไรก็อร่อยค่ะ